ทำไมต้องซื้อรถมือสองเป็นคันแรก วันนี้มี สี่ เหตุผลดีๆ มานำเสนอ เหตุผลที่ หนึ่ง ออกรถง่ายอ่าเพราะว่ารถมือสองเนี่ยมีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ท่านสามารถออกได้ง่ายแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดาวน์น้อยผ่อนถูกอ่าเหตุผลที่ สอง ซื้อด้วยเงินสดได้อ่าเพราะว่ารถมือสองเนี่ยมีราคาถูกอยู่แล้วนะ เมื่อเวลาผ่านไปนานมันก็จะถูกลงอีก ท่านสามารถเก็บเงินซื้อด้วยเงินสดได้ง่ายแน่นอน เหตุผลที่ สาม ท่านสามารถซื้อรถในฝันของท่านได้ เพราะว่าวันนี้รถในฝันของท่านมันอาจจะราคาสูง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเช่นเคย มันก็จะถูกลง ท่านสามารถเก็บเงินแล้วมาซื้อรถในฝันของท่านได้ แน่นอนอ่าเหตุผลสุดท้ายเหตุผลที่ สี่ พวกที่ชอบเปลี่ยนรถบ่อยๆอ่าเปลี่ยนรถบ่อยปีสองปีเปลี่ยนทีนึงเนาะก็ ราคาเนี่ยรถมือสองเนาะมันมันเปลี่ยนทีนึงเนี่ยมันถูกอยู่แล้วขาดทุนน้อยอ่ะผมบอกเลยหลักหมื่น แต่ท่านไปเทียบกับป้ายแดงเนี่ย หลักแสนนะอ่าผมเจอกับตัวมาแล้ว บอกเลยว่าขาดทุนเยอะมาก ถ้าซื้อป้ายแดงแล้วเปลี่ยนทีนึงเนี่ยไม่ไหว รถมือสองนี่ ยังแค่หลักหมื่นป้ายแดงนี่หลักแสนนะครับผมทั้งหมดก็ นะครับเป็นเหตุผลดีๆ ว่าทำไมต้องซื้อรถมือสองเป็นคันแรก เท่านั้นครับ ไปละ